ครับมื้อนี้แม่สิแกงโจดครับมื้อนี้ เนื้อหน่อไม้น้อย หน่อไม้เขาเอิ้นหยังก่อนแม่
ไม่โจด
หน่อไม้โจดล่ะแต่ว่าความหมายเป็นหน่อไม้ที่เขาเผาแล้วมันป่งขึ้น
ปลาพริก
ปลาเพก เขาปลาแล้วมันสิป่งขึ้นยามฝนตกครับ หน่อไม้ไฟไหม้นะครับอันนี้ยังนี่แม่ น้ำยานางต้มร้อนๆ ใส่หยังแหน่ที่แรกนี่
มันใส่หยังใส่จะจูด
แกงโจดนี่ไหม
ต้มแล้วก่อน
ต้มมีหยังนี่น้ำอิหยังน้ำดำนะ
น้ำยานาง
ใส่หยังแหน่
มันใส่หยัง
มีแต่น้ำยานาง
น้ำยานางต้มมันสุกแล้วก่อน
ต้มน้ำยานางได้เดือดแล้วใส่โจดลงไป จักบาทโจดซื้อมาแม่นี่
100
100เก็บมันกำลังหายาก
แพงอยู่
ที่มีแต่น้อยหน่อยนะ ยามมันถือซื้อมาหนึ่งให้กินเลยนะแม่
มัน น้อยนะ มันต้องปอกยาก
มันปอกยากมันหายากครับหน่อไม้น้อย
มันเล่น
เขาเอิ้นหน่อไม้โจดครับ ต้มน้ำยานางเดือดๆแล้วก็ ใส่หน่อไม้โจดลงไป ตอนต่อไป
มันเดือด
อันนี้ผักหวานครับ ผักหวาน ผักหวานยังคือเหี่ยวใช่ไหม ครับ อันนี้ข้าวเบียร์ ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วก็ตำ อันนี้คือพริก ตำพริกสดๆแล้วก็ตำไว้ครับ แล้วแม่มีเมนูหมกหอยแครงพร้อม น้ำจิ้มสำเร็จรูป ตามมาดูยายตึงครับ ใส่ฟืน ไม่ฟืนครับเอามาใส่เตา อันนี้ก็คือไอ้ข้าวปั้น ข้าวปั้นมาอยู่อะไรตรงนี้ อันนี้ก็คือสมุนไพร กันโรคไต เฮ้ย อันนี้คือเขียดนิโม เขียดนิโมนะเนี่ยนะ นั่นกระโดดไปแล้วปั้นไปดูดิเร็ว เฮ้ยมันมาเร็วมันมาเร็วไปเร็วเร็ว เฮ้ย เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เห็นมันหรือบ่ ฮะ เห็นบ่ เอ้านี่น่าหันฉันบ่ เฮ้ยพี่มันอยู่พี่มันอยู่ข้างบนพี่ถึงกับ อยู่ถึงอันใบพี่ มาเร็ว มาเร็วมันขึ้นอยู่ทั้งกระสอบทรายแล้วพูนะ
เกียดตะปาดมาเลยเนาะ
มันเขียนตะปาด
โอ้ย
ผมมันจะจับกระสอบทรายพูนะ ไปหาอย่างอยู่พุ่น
เอามา
อ๋อ พี่มันอยู่พี่ไหม
เอา
มันอยู่พี่ มันอยู่พี่เห็นอยู่บ่ พี่ ไอ้เจตปาดพี่มันอยู่กระสอบทรายพี่นะพี่นะ เจตปาดมันอยู่กระสอบทรายนะไอ้เขาปั้นมันเห็นไหม ไม่เห็นแล้วพอแล้ว มันหนีตายแล้วยัดไอ้เขาปั้นกัด บางยัดเป็นแกงจัวต่อ
ต้มจักน้อยหันก็ต้มจักน้อยมันสิบ่จืด
ตำข้าวเบียร์
พ่อค่ะ โจด พ่อทางจุด น้ำร้อนจักหน่อย
เราแตงพ่อแม่มึง
สดน้ำมันก่อน อาหารมันย่อยมันร้อนมันเอา
อันนี้คือผักหวานครับ อันนี้คือแม่ หมอแกงโจด โจดคือหน่อไม้อิหยังแม่อธิบายเขาเอิ้น
โจดก็น้องไม่น้อยเนาะโจดเป็นเพชรน้ำปลา
หน่อไม้น้อย หน่อเพก
เป็นนอโจด
เวลาฝนตกมันจั่งป่งตอนแรกก็เผาไฟให้มันไหม้ ไฟไหม้ป่าแล้วมันจั่งสิเกิดครับ แต่บ่ค่อยมีครับคันบ่เผาป่าจั่งบ่เกิด แต่บ่น่ามีโจดกิน ภาคอีสานเขามักเผาป่าครับฤดู แล้งแล้ง
โคตรว่า
หมดแล้ว ใส่หยังอีกใส่อีหลอกอยู่บ่
อืม
บ่มีอีหลอกใส่ครับ สิใส่ผักหวาน
ที่เห็นบ่
ไอ้ปั้นจะไปหาอีเขียดเขียดหยังก่อนแม่
เก็ดตะปาด
เขียดตะปาดเออเขียดตะปาด
เก็ดตะปาดมันจะจืดเหนียว
ตีนมันเหนียวนะ
ต้องแงกๆกันไปอาบน้ำทุกคนคนสิไปนอนแล้ว
ไหน ไอ้ข้าวปั้นเห็นเขียดตะปาดไหม ฮะ เห็นเขียดตะปาดไหม แล้วนี่ว่ามึงเขียดตะปาด เอาจะนอนลงไหมล่ะ นอนลงมันเห็นเขียดตะปาดบ่ ลุกขึ้นมา เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวจับไอ้ข้าวปั้นไปดูเขียดตะปาดนะครับ จับขึ้นมาได้แล้วนะครับ เนี่ยนะเขาอุ้มไว้นะที่หน้าอกแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูไอ้เขียดตะปาด เขียดตะปาดมันจับอยู่ที่กระสอบทรายนะครับ ที่ไม่จะซ้อมมวยนะครับ ไอ้ข้าวปั้นไม่เห็นนะเนี่ยนะใกล้ๆนะ เห็นอยู่บ่น่ะนะ น่าเขียดตะปาดนะ ดมเบิ้ง ไอ้มันโดดดีแล้ว เอามาเห็นมาเห็นกัน ลงมาสั่นพอแล้ว ไม่ต้องไปหาไอ้เขียดตะปาดดอก
มันละปาด
ตามหาได้ตึง
มันละปาดซื้อ
ตักไปแม่ที่นี่ ทอดโจดสุกแล้ว
ใช่ไหมของจม
ใส่น้ำปลาแดก
ก็นัวได้หันไป
เนื้อสิว่าเหม็นเนื้อเสียหลาย นะครับข้าวเบียร์กับพริกครับ ข้าวสารมาแล้วก็ตำ แล้วพริก กับน้ำปลาแดก นี่นะครับ โจดเขาเอิ้นว่าโจดคือหน่อไม้ควนไฟ ไฟไหม้ต่อมาแล้วมันจะปงขึ้นมาเราไปเก็บ มันเป็นหน่อเพก คนครับเดี๋ยวมันจะติดก้น ผงชูรสเมื่อกี้ไหมใส่ผงชูรสลงไป ครับ แกงโจด
มันถูกกระเวียนถูกอ่อน
คือข้าวเบียร์ที่อ่อนสั่นแม่ว่าใส่ข้าวเบียร์ลงไป นี่ครับข้าวเบียร์ ข้าวสารมาไว้แล้วก็ ใส่ลงไปครับมันสิขดน้ำข้นๆ ใส่ข้าวคั่วแทนก็ได้ ปิดท้ายด้วยผักหวาน ใส่ผักหวานพร้อมครับ แกงโจดใส่ผักหวาน อันนี้คือผักสะแงะครับ
หอมไห่
หอมไห่หรือว่าผักสะแงะ ภาษาอีสานคือผักหอมไห่ครับ โอ้ย เหี่ย เอาเลย นะครับ ใส่ได้ไหม ใส่หรือเปล่า
เดี๋ยว ผักหวานสุกจักหน่อย
ผักหวานสุกจักหน่อยครับ จั่งใส่ได้ สุกแล้วบ่ เดี๋ยวเราใส่ผักหอมไห่ลงไปครับ หรือว่าผักสะแงะ สิหอมหินๆ เลยล่ะ แกงโจด แกงหน่อไม้ คล้ายๆ กันครับ
คนจ้ะ
สูตรแม่นะ แกงหน่อไม้อิหยังนี่ใส่น้ำตาลจักหน่อย
คน
ต้องคนจักหน่อยครับ ข้าวเบียร์สิติดก้น นี่ครับ เรียบร้อย ใส่ผักสะแงะลงไปนี่คือเรียบร้อย แทนผักอีตู่ ครับ เรียบร้อย แกงโจด สิได้ถึงแซ่บแน่นอน น้ำยางมันฮ้อนแล้วใส่โจดลงไปต้มจนสุก ใส่ข้าวเบียร์ข้นๆ ลงไปแล้วก็เติมผักหวานผักหอมไห่ลงไป เรียบร้อยครับ สุดยอด เป็นแบบสด นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยครับ